ไลน์ดูดวง X Ravipa กับสร้อยข้อมือดีไซน์ใหม่ล่าสุดนากาพญานาคราช ประกอบไปด้วยสองสี มีสีดำและสีเขียว ซึ่งสองสีนี้เป็นสีที่เป็นสิริมงคลในช่วงนี้อย่างเป็นที่สุด องค์พญานาคราช นากา มหาลาภมหารวยมหาจักรพรรดิ สิ่งใดหรือบุคคลใดที่จักทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้า ติดต่อธุรกิจทำการค้า ท่านนำพาให้ ท่านสร้างผลให้บทสนทนาผู้ฟังหลงใหลนิยมชมชอบ ผู้ที่มีศรัทธาและบูชาพญานาคจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์ทางกายและทางใจ มาพร้อมกับมณีนาคราชหรือลูกแก้วพญานาค มีทั้งหมดสามสี เมตตามณีสีชมพู บุญญามณีสีฟ้า พุทธามณีสีขาว Charm มณีนาคราชหรือลูกแก้วพญานาค สามารถใส่กับสร้อยข้อมือของ RAVIPA ได้ทุกดีไซน์ แนะนำให้ใส่เพื่อเพิ่มพลังพระพุทธคุณให้แก่องค์พญานาคราชค่ะ หากลูกค้าท่านใดอยากขอพรเจ้าปู่ศรีสุทธร วัดคำชะโนด อย่าลืมมาจับจองสร้อยข้อมือที่จะพกความโชคดีไว้กับตัว พร้อมทั้งขอพรแบบ Exclusive กับไลน์ดูดวงกันนะคะ